กลับมา
โยโย่ careful careful careful
เอาได้เนี่ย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 
ไปไปเก็บ
รอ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  Counter south counter south in 5 4
เฮ้ยโดน GA
2 1 south now south now south now shallow shallow นะ shallow นะ
คุณเจวิ่งอยู่
สวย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 อยู่ รีบกลับรีบกลับรีบกลับ
อย่าลึกนะ don't deep นะ don't deep นะฮัลโหล don't deep นะ
ได้ลุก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 
แหลม
17 วิ 15 วิ
หัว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 
8 วิ8 วิ8 วิ มีรวบละ
รอนะรอนะระวังนะระวังนะเล่นเคาน์เตอร์อย่างเดียวนะ
กินยาวแล้วโอเค กลับแล้ว
ใครดูเวทให้ผมอ่ะ มีปะ
มองเห็นอยู่ไม่มีหรอก
เห็นอยู่เห็นอยู่ไม่มี
โอเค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 
มองเห็น
คนไหม
โอเคโอเคโอเค
อยู่ไม่มีคนที่อยู่บนเพจอะ
มันขีดมั่วมันตีการ์ดเดียวเสียบการ์ดเยอะ
รอเลย เล่นง่ายๆ
เล่นยื้อเวลาไหมส่งเวลากดเทอริ
save นะ save นะ
รวบแล้วรวบแล้ว
โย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 
โอมอย่าตายนะ
มันเฟซมันเฟซมันแค่เฟซ
ไม่มีอะไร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  Careful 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 careful
ได้ลุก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 
เดี๋ยวลุกเดี๋ยวลุก
เอ้ยซอกขวาระวังนะ ตรงบ้าน เนี่ยดีพีเอสทั้งนั้นเลยเว้ยหน้าสวนตรงเนี้ยเนี่ย
รอก่อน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 สวนไม่ได้เราแทงมันเยอะมันทำให้เราคาโชคง่ายอ่ะ งัดดีเลือดก่อนก็ได้
ระวังนะ
Careful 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 วี
ทะเลต้องค้ำแทงค้ำหน่อย
จักวีจักวีจักวีจัก หัว
อีกครั้งอยู่
รอนสเตลเดอะชกรอนสเตลเดอะชก
20 วิ20 วิ
จับแล้ว
Nothing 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 nothing
จะโทรจะโทรจะโทรเวทเวทได้ทำ5 วิขึ้นได้ โอเคพออยู่ การขึ้นจัก
โยโย่เดลุกเดลุกเด ลุกลุกลุก Careful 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 careful
บัฟนะบัฟนะ
ที่อะไรของมึงเนี่ยเฮียนี่
รอก่อนรอก่อนรอเลยรอเลยรอก่อนอย่างเดียวรออย่างเดียวรออย่างเดียวไม่มีอะไร รออย่างเดียว
ผมมีรวบนะมึงเอาคาโชกดิมันบัฟเสียบัฟหมดเลยนี่
เออ
รอก่อนรอก่อน Engage shallow shallow south shallow south in 5 4 3 2 1 shallow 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 ไม่ครัม come back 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 they pop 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 they pop
สวย จัด
มันพูดแล้วมันพูดแล้วมันพูดแล้วกู
Yo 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 don't let them come
เบรกแล้วกูเบรกแล้ว
stay here don't leave stay here stay here don't let them come in don't let them come in stay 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 stay
เล่นตรง โชกเนี่ยเล่นตรงโชกเนี่ย
stay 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 don't leave don't leave stay just stay just stay 5 second 5 second you engage in 5 4
อ๋อ
3 2 1 engage now engage now on the choke on the choke on the choke big climb big climb
สวย มันตายหมดแล้ว
ไหนคำพูดเดียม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 
จับเลย มันลิฟต์มันลิฟต์
พูดเดียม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  Don't let them run kill him ball kill them all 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 on the ping on the ping Yo yo
เฮ้ยบอลเพื่อนเราเฮ้ยบอลเพื่อนเรา
ตัวไหนแพงวะไม่มีแพงสักตัวเลย
โอ้ sorry ว่ะ
Take ดู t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 ake take
เช็คอยู่
Help เพื่อน on the ping นะ help เพื่อนนะ Yo yo anyone free come help your friend on the ping on the ping.
ไอ้พากับบีเบสสองตัวนั้นจับได้ป่ะนะที่ตามไปกันอะ โอเค